ที่ยิงปืน
ดันดึงครับดันและดึงดันและดึงใช่ครับ ต้องออกแรงดันก่อนครับ มืออย่ากองครับมืออย่ากองเลี้ยวเสร็จแล้วแยกมือเลยครับ อย่าเอามือตามกันมานะครับ
ช่วยจับมือไม่จะเทียบมือมันพันกันด้วย
เลี้ยวท่าไหนก็แล้วแต่มือแยกไว้ครับแยกซ้ายขวาไว้
Cross นั้นเขาใช้กรณีไหนครับส่วนมากเขาจะใช้กันในกรณีไหนที่
กรณีที่ อย่างเช่นรถไวๆเราต้องการเข้าโค้งแบบไวๆอะครับ
แบบที่เดียวอยู่เลยประมาณนั้นใช่ไหมโค้งหนักๆเลยประมาณนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ เราต้องการเลี้ยวเยอะๆที่ต้องใช้รอบพวงมาลัยเยอะครับ
เลี้ยวเยอะแล้วก็รถไวๆควรจะใช้
ใช่ครับ
สมมติว่าอะไร
อย่างจังหวะ push and pull เนี่ยเราก็ใช้ได้ครับ cross hand แต่ว่าเราอยากให้ฝึก push and pull ก่อนแยกประสาทมือให้ได้ก่อน เพราะถ้ายังแยกประสาทมือไม่ได้ครับเราไป cross hand เลยมันจะกลายเป็นว่ามันจะพันหนักกว่าเดิมอีก
เพราะบางทีพอเรา push ไวๆมันก็มีเผลอเหมือนกัน
ใช่
มันเผลอเป็น cross เหมือนกันเอาละรอบนี้เอาละ แต่เดี๋ยว ขึ้นหัวเข้าจัดเลย หัวเข้าคืนเลยเหมือนที่ครูบอก
สวยครับ
เกือบพันกันแล้ว อุ้ยไม่ใช่แล้วอะไรวะเนี่ย
สวยอยู่สวยอยู่ ได้อยู่ รอก่อน